โอเคครับนะก็มา ถึงยังจุดหมายแรกนะครับวันนี้ ที่วัดบุญญาวาสนะครับนี่ นี่เองนะคือแล้วก็จุดนี้คือ เขาเรียกว่าพระบรมธาตุบุญญาวาสเจดีย์นะครับนะซึ่งจะต้อง ขึ้นไปด้านบนนู้น นะบรรยากาศก็ดูจะเงียบๆนะครับวันนี้นะ วัดนี้น่าจะเป็นวัดแบบว่า คล้ายๆวัดป่านะ บรรยากาศเงียบสงบนะครับนะเหมาะแก่การมา พักผ่อนมาอะไรนะ ปฏิบัติธรรมนะโอเค กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับนะ เดี๋ยวขึ้นมาด้านบนกันครับ ก็วัดบุญญาวาสนะครับอยู่ในเขตจังหวัดชลบุรีนะ อำเภอบ่อทองนะครับนะนี่เลย น่าบรรยากาศดีตรงนี้ลมพัดลมเริ่มพัดเย็นๆสบายๆ ครับเออ นี่เจดีย์ เขาปิดสี่โมงครึ่งนะครับนะ แล้วก็ เขามีป้ายบอกไว้นะกรุณาแต่งกายสุภาพนะครับนะ วัดเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับควรเคารพต่อสถานที่ นะครับประมาณนั้นเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปเดินชมกัน นะรอบๆนี่คือไม่มี ญาติโยมมากันเลยนะครับนะ ก็จะมีคนงานอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ไป นะครับนี้เขาก็มีป้ายบอกไว้ว่าห้ามนำอาหาร น้ำหวานขึ้นมาบริเวณเจดีย์นะครับอันนี้ ป้ายเตือนนะครับนะโปรด เคารพสถานที่นะครับนะโอเค ไปครับไปเดินชมกันว้าวนะ ก็เป็น ด้านบนก็เป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับนะซึ่ง อยู่บนเขานะครับซึ่งไม่สูงมากเนาะ แล้วก็ทางเดินก็จะเป็นแบบสวยงามนะครับนะ แล้วก็ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เนาะก็เลยดูเงียบๆนะครับนะ นี่นี่ นะครับนะ ประมาณนั้น นะ บรรยากาศเงียบสงบ <laughs> นะครับ ว้าว ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับนะ ว้าวดูสินี่เป็น พระพุทธรูป นะด้านใน บริเวณวัด คือวัดเขา ออกจะ เงียบสงบนะครับนะ นี่ครับนี่คือ พระธาตุเจดีย์นะครับนี่ด้านหน้านี่ อุ้ยเดี๋ยวก่อนครับนี่ ถอดรองเท้าขึ้นมานะ ร้อนเลย <laughs> เข้าที่ร่มก่อน นะพื้นเป็นกระเบื้องเป็นหินอ่อนนะครับแกนี่ ไง คือจุดนี้เป็นจุดที่ ตั้งของพระเจดีย์นะครับแล้วก็ บริเวณวัดเขาเนี่ยก็ดูกว้างขวางนะครับนะ นะด้านล่างเป็นวัดที่ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะ แต่จุดหลักๆก็คือจุดตรงนี้นะโอ้โหเจดีย์นะครับนี่ พระธาตุเจดีย์ใหญ่มากเลยนะสูงอลาม นะครับแล้วก็ วัดก็จะเงียบสงบนะเพราะว่าอยู่ใน ในป่าก็ไม่เชิงในป่านะครับนะ นะดูสวยงาม วิวนะครับวิวเขาด้านหน้าดูสิ ไม่รู้เขาอะไรนะแล้วก็เห็นเป็น ขาวๆนั่นนี่ผมว่าไม่น่าจะใช่หมอกนะ น่าจะเป็น ฝุ่น พี เอ็ม เพราะช่วงนี้นี่ฝุ่น พี เอ็ม นี่กระจายไป หลายจังหวัดนะฮะ ชลบุรีระยองก็โดนผลกระทบกับเขาด้วยนะครับนะ ไม่ใช่ว่าแค่กรุงเทพครับนี่นะ นะ เห็นไกลๆทิวเขาขาวๆนะ ไม่น่าใช่หมอกฝุ่นแน่นอนเลยนะครับ นะก็ วันนี้ก็พาเพื่อนมาเดินชมกันนะเพราะว่า จุดนี้ถึงก่อนนะครับที่วัดบุญญาวาสนี่มัน ถึงก่อนวัดเขา ถ้ำประทุนที่ว่าจุดหมายหลักที่จะไปกันนะ ก็เลยแวะมา ชมกันก่อนนะครับ นี่ นะเงียบสงบ เพราะว่าวันนี้ไม่มี ญาติโยมมากันเลยแล้วก็ บริเวณด้านล่างทางขึ้นมาทางวัดเราก็ติดป้ายไว้เป็น จุดๆว่าให้อะไร สำรวมนะครับนะมาที่วัดเนี่ย นี่ไง นี่นะ เขาก็มีทางเดินทางขึ้นลงรอบเลยนะ ดูสินะนี่ไงนี่ แม่เจดีย์นะครับนะ สีทองอารามดูทีเดียว หนึ่งที่เอ่อ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีโอกาสมาก็ มาแวะมา ทำบุญกันนะ นี่เขาเนี่ยนะส่วนมากเขาจะติดป้ายบอกไว้ว่าให้แบบว่า สำรวมนะกายวาจาใจอย่าส่งเสียงดังนะครับนะ นี่เดี๋ยวจะชม นะ รอบๆวัดก็เป็น เป็นเขาเล็กๆเป็นป่า นะ อย่างที่บอกคือวัดเขาอยู่ห่างจากชุมชนเนี่ย ก็จะดูแบบว่า เงียบสงบนะครับ ก็เหมาะกับการมาปฏิบัติธรรมประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากจุดนี้นะครับก็จะไปยัง น่าจะไปยังวัดเขาถ้ำประทุนเลยนะถ้าไม่ ผิดพลาดหรือว่า ไม่แวะณจุดไหนก่อนนะครับนะ ก็จะไปยังจุดนั้น ว่าก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ วัดบุญญาวาสนะเดี๋ยวเสร็จจากจุดนี้ก็จะ เดินทางต่อครับนะเดี๋ยวไปยัง จุดมุ่งหมายจุดไหนนะแต่หลักๆก็คือวัด เขาถ้ำประทุนนะครับนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่า จุดไหนถึงก่อนเนาะแล้วก็อาจจะแวะจุดนั้น โอเคครับงั้นเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับ นะ ก็ เป็นอีกเอ่อวัดหนึ่งที่ แต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นเป็นวัดแบบแนววัดป่าวัด ที่เน้นเอ่อมาปฏิบัติธรรมนะครับนะ นะเขามีจุดจอดฮอด้วยโอ้ ก็ประวัติ ประวัตินี่ผมก็ไม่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 ทราบเหมือนกันประวัติเขาเป็นยังไงที่วัดนี้นะแต่ว่า คือเป็นวัดที่มีพื้นที่เยอะนะพื้นที่มากเลยนะนะ มองไกลๆก็สวยนะครับนะ ไปกันต่อครับนะสถานที่ต่อไป เอ่อก็กะว่าจะไปแวะอีกสัก สองที่ ที่วัดเอ่อเขาถ้ำประทุนแล้วก็ที่อะไรนะ อะไร ชื่ออะไรจำไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันเพราะมันอยู่ในละแวกเดียวกันใกล้ๆกันแถวนั้นนะ โอเคครับนะไปเดี๋ยวไป เจอยังจุดหมายต่อไปกันเลยครับ